เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3 หรือ swordman 3 นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เปิดตัวให้เราเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่ก็มีหลายคนเนี่ยยังงมโข่งกันอยู่นะไม่รู้ว่าจะไปทำมันไหนดีกิจกรรมก็เยอะอะไรๆเต็มไปหมดเลยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำในส่วนของผู้เล่นมือใหม่นะครับว่าใน1วันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างให้เก็บครบทุกคอนเทนต์หรืออาจจะมีคอนเทนต์สำคัญสำหรับคนที่ติดงานหรือไม่ค่อยว่างนะครับได้ทำด้วยนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมีคำตอบให้แน่นอนก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของพวกเรื่องแรกๆก่อนแล้วกันนะครับที่เรารู้กันอยู่นะก็คือในส่วนของพวกกิจกรรม เรื่องของการเติมเงินหรือว่าพวกเส้นทางจอมยุทธอะไรพวกนี้ที่มันจะมีขึ้นมาให้เราเนี่ยกดรับนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นของรางวัลสำหรับคนที่เป็นสายฟรีเลยเหมาะกับคนที่แบบว่ามีเวลาว่างมากดรับของหรือว่าทำกิจกรรมให้ครบทั้งหน้ากระดานเลยในวันที่3เนี่ยไล่มาเนี่ยผมก็ไล่เก็บครบจนแบบว่าไม่เหลือเลยนะระหว่างวันที่1กับวันที่2นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บครบ8วันเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของหลิงจือด้วยนะหลิงจือนี่คือค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวสีม่วงเพราะสำหรับคนที่แบบว่ามีตัวละครที่เป็นคู่หูเนี่ยน้อยก็จะมีตัวเนี้ยคอย support ในเรื่องของ damage ให้กับเราได้ด้วยและแถมข้างล่างเนี่ยยังมีของรางวัลให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมวกถ้าเกิดใครที่เล่นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าหมวกขั้น3เนี่ยเป็นของเลเวล41ซึ่งสามารถเพิ่ม damage ให้เราเนี่ยได้เยอะแล้วก็มี status ที่สูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องสับเปลี่ยนแน่นอนรวมถึงอื่นๆอีกมากมายเลยด้วยนะทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่รายวันแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมประจำวันด้วยไอตัวประจำวันเนี่ยมันจะบอกเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราว่างช่วงเวลาไหนเนี่ยเราก็ลงเวลานั้นไปเลยแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกในส่วนของกิจกรรมประจำวันนะว่ามันมีอะไรที่เราต้องทำบ้างอันไหนที่เก็บหรือไม่ก็ควรทำจริงๆนะครับตรงเนี้ยจะมีบอกครบหมดเลยอันดับแรกเลยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เหมิงหัวลู่นะครับก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยจะจำกัดต่อวันเนี่ย2ครั้งรู้สึกเหมือนจะ stack เก็บไม่ได้ด้วยนะไม่มีขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลังปลดล็อกปุ๊บเนี่ย2ครั้งต่อวันถ้าไม่ได้ลงเนี่ยมันก็จะไม่นับเพิ่มไป4ครั้งอะไรที่แบบทำนองนี้นะครับสำหรับคนที่แบบเวล38ในวันนี้แล้วและอยากจะรอในส่วนของตัวเลเวล40เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลงวันนี้ให้ครบเลยก็คือความอยุติธรรมตรงเนี้ยของรางวัลก็จะมีพวกหมวกมีอะไรพวกนี้ไม่ให้ใส่นะครับแต่ถ้าเกิดเราขึ้น40ปุ๊บเนี่ยจะมีหมวกชั้นยอดระดับที่สูงกว่าด้วยนะครับมาให้เรา drop อีกนะตรงนี้คือจะให้เห็นว่าของรางวัลต่างๆเนี่ยที่ได้เนี่ยคือเยอะมากๆเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของหอพันกลด้วยนะครับหอพันกลเนี่ยรู้สึกเหมือนจะต้องจับตี้กันไป ก็คือจะเป็นการไต่ด่านไปเรื่อยๆชั้น 5 ชั้น 6 ก็คืออยู่ที่ว่ายิ่งเราไต่เยอะเท่าไหร่ของรางวัลก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแดนลับหลงเฉวียนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นแค่การลงดันไปเรื่อยๆก็แค่แบบจับตี้หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับผมเนี่ยจับคู่อัตโนมัติเนี่ยก็จะมีคนกดรับแล้วก็ลงเล่นเรื่อยๆเลยตรงนี้เนี่ยเราต้องทำอยู่แล้วทั้งหมด3อันที่เป็นในส่วนของการลงดันประจำวันนะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าเราทำแบบเดี่ยวๆเลยหรือว่าใช้แค่คู่หูของเราทำก็ได้ก็คือการจับกลุ่มตรงเนี้ยมันจะมีเรื่องของการเดินทางออโต้ให้นะครับว่าเวลาเรากดไปปุ๊บเนี่ย เราจะไปเจอกับบอสตัวไหนเนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยพอมาถึงจุดบอสใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นว่าจอมยุทธคนเดียวเนี่ยจะไม่มีพลังในการต่อสู้เอาชนะได้ต้องใช้คู่หูด้วยนะครับก็หรืออาจจะมาเป็นตี้เลยก็ได้เนี่ยผมมาคนเดียวก็น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับพลังก็น่าจะพอรับได้อยู่ประมาณ 90,000 กว่าๆเกือบแสนนึงละ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะแรงขึ้นแล้วมันก็จะมีบอกด้วยนะว่าตัวไหนตีไม่ค่อยเข้ามันก็จะมีแพ้ทางกันนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเราต้องดูตรงเนี้ยเนี่ยของผมเนี่ยแพ้ทางไม้เต็มๆเลยก็อาจจะตีตัวเนี้ยเข้ายากหน่อยแต่ว่าเลเวลมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ36นะครับก็ถือว่ามีพวกตัวแบบลูกศิษย์ของเราหรือว่าตัวคู่หูของเราเนี่ยคอยช่วยด้วยตรงนี้ก็เก็บได้ประมาณสัก3ครั้งต่อวันนะครับพอเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พักได้เลยไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวจับกลุ่มทางการตรงนี้ของรางวัลที่ได้ก็จะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะพาเราวาร์ปไปต่อเนื่องนะแต่ผมต้องกดหยุดไว้ก่อนนะครับเราก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นอย่างเช่นประลองยอดฝีมือตรงนี้ มันก็จะมีด่านขึ้นมาอันนี้คือเพิ่งจะเข้ามาในวันนี้เลยนะครับเมื่อวานเนี่ยไม่มีนะเพราะว่าในส่วนของกิจกรรมเนี่ยจะปลดล็อกในวันที่3ก็คือคนที่แบบเล่นเซิร์ฟตั้งแต่ 5-6 ลงไปเนี่ยอาจจะยังไม่มานะครับแล้วมันก็จะมีบอกนะว่าค่าพลังเท่าไหร่เก็บยังไงพอเรากดลงไปตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการ auto แบบเจอกับ bot นะก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับก็แค่กด auto แล้วก็ตีสู้ไปได้เลยสู้ไหวก็จบสู้ไม่ไหวก็แพ้ตามระเบียบนะครับอันนี้ก็คือเรื่องปกติอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาตีกับ bot เนี่ยเราจะไหวมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็มาสู้กันได้และในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็คือฝึกฝนยุทธเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวเลเวลเนี่ยบอกนะครับว่าเราเนี่ยสามารถลงได้ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตั้งแต่เลเวล36ปลดล็อกก็มาไล่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวพอ40ปุ๊บก็จะปลดตรงนี้อีกแล้วก็ต้องมาไล่ลงอีกนะครับของรางวัลที่ได้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆตามชั้นที่เราปลดนะอันนี้คือผมตีครบหมดแล้วนะครับหรือเราจะท้าทายซ้ำเพื่อเช็คความสามารถของตัวเองก็ทำได้เช่นกันเนี่ยมันก็จะมีบอกนะว่าความสามารถของแต่ละขั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับต่อไปเนี่ยก็คือภารกิจสมาคมการค้าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่กดรวบรวม auto เนี่ยเดี๋ยวทางฝั่งของ ตัว NPC หรือว่าตัวละครเราเนี่ยก็จะเดินไปเพื่อที่จะเก็บในส่วนของพวกต้นไม้ใบหญ้านะครับผมเก็บครบเนี่ยก็ถือว่าส่งให้สมาคมเรียบร้อยแล้วถัดไปอีกนะครับผมก็จะมีตัวทางฝั่งของนี่เลยนะครับพวกที่สามารถเลือกทำได้แล้วก็จะมีล่าสมบัติด้วยซึ่งล่าสมบัติตรงนี้เนี่ยเราก็แค่มากดในกระเป๋านะครับดูว่าไอตัวแผ่นล่าสมบัติของเราเนี่ยยังเหลือที่จะล่าอยู่ไหมของผมยังเหลืออันนึงก็กดใช้นะครับกดใช้เนี่ยมันก็จะวาร์ปแล้วก็จะเช็คสมบัติให้ พาไปยังจุดเนี่ยที่จะขุดสมบัติได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราดวงดีนะขุดสมบัติเนี่ยเจอห้องสมบัติเนี่ยก็สามารถเชิญเพื่อนในตี้นะครับหรือว่าเข้าไปคนเดียวเนี่ยเพื่อที่จะเก็บสมบัติตรงนั้นได้เลยแล้วก็ได้ EXP เนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ3อันนี้ที่เราเนี่ยต้องทำเลยบังคับเลยนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของกิจกรรมสำคัญสำคัญมากๆเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของประสบการณ์เราได้ด้วยอย่างเช่นการตอบคำถามประจำวันตรงนี้เมื่อเรากดตอบคำถามแล้วนะครับก็ต้องตอบให้ถูกทั้ง5ข้อนะถ้าเกิดว่าตอบผิดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ EXP เนี่ยน้อยลงด้วยนะครับพอเราเสร็จจากตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการถ่ายทอดทักษะกิลนะครับที่หลายคนอาจจะยังงงว่ามันถ่ายทอดยังไงนะให้เรากดไปที่ร่วมแล้วก็กดไปที่ถ่ายทอดพลังตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายทอดเนี่ยเรากดเรียกได้เลยนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เรียกเนี่ยมันจะมีเรื่องของอายุคำเชิญด้วยที่ประมาณ1นาทีนะครับให้เราเนี่ยกดคำขอไปให้หมดเลย3คนเนี่ยถ้าเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะวาร์ปมาหาเราแล้วก็มากดถ่ายทอดพลังกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่เขาก็จะปฏิเสธอัตโนมัติหรือไม่ก็ไม่รับการถ่ายทอดจากเราเลยซึ่งตรงนี้ก็น่าจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้นัดกับเพื่อนหรือว่าไม่ได้นัดกับกิลนะครับตรงนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยที่จะต้องมานั่งหาและข้อสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของการฝึกฝนกลางแจ้งตรงนี้เลยการฝึกฝนกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ XP เยอะขึ้นแต่เราต้องกดใช้ตัวนี้ด้วยนะ กดใช้หรือว่าซื้อไปด้วยแล้วก็อันนี้คือสำหรับคนที่สายเติมเยอะหน่อยก็ใช้เพชรในการซื้อเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของของขวัญถุงหรือว่าไอการบอดถุงทองอะไรพวกเนี้ยที่มันได้จากตัวมอนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เนี่ยเราก็มานั่งปล่อยบอทแบบเป็นตี้ก็ได้นะจะได้ XP เนี่ยเยอะมากยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปล่อยบอทพร้อมกับลูกศิษย์หรือว่าอาจารย์ด้วยนะครับหรือว่าคนในกิลด์เนี่ยก็จะได้ XP เนี่ยคูณเพิ่มขึ้นไปด้วยตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็สามารถมาบอทได้เลยแต่มันจะมีช่วงเวลาในการบอทอยู่นะครับเนี่ยกดเปิดใช้งานไปช่วงเวลาที่ได้เนี่ยมันก็จะมีบอกมาเลยว่า1ชั่วโมงครึ่งพอจบจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ย XP มันก็จะไม่คูณแล้ว แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายแฟชั่นเนี่ยยังไงก็ห้ามพลาดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยแฟชั่นเนี่ยมีส่วนลดราคาอยู่นะเนี่ยมีเวลาบอกอยู่นะว่าลดอยู่ถึงประมาณกี่วันนะครับ13วันตัวแล้วก็ทุกอาชีพเลยนะครับแฟชั่นพวกนี้จะลดราคาอยู่แค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดซื้อเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่ลดแล้วนะอยู่ได้สูงสุดเนี่ยถึงวันที่15กรกฎาคมเท่านั้นนะครับแล้วลดถึง 50% ด้วยของเดิมเนี่ยราคาแพงมากตอนนี้ลดถูกมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบซื้อไปใช้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้โหลดเข้าเกมมาเนี่ยแนะนำว่าให้โหลดเข้ามาได้เลยนะครับเกมเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะสามารถเล่นแบบ cross platform ได้ด้วยนะใครที่เล่นเวอร์ชัน PC เนี่ยก็จะได้ภาพสวยๆเฟี้ยวๆแบบที่ผมกำลังเล่นอยู่นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ